อ่า นี่ครับ ปลาชะโดที่ชลบุรีมีปัญหาเหมือนกับอีกหลายที่เนี่ยน้องไบรท์ใช่ไหม
อืมค่ะ
เพราะชาวบ้านเขารู้สึกว่าปลาชะโดไปกินปลาอื่นๆรู้เรียบเลยและชาวบ้านเนี่ยออกหาปลาไม่ได้ ในอ่างเก็บน้ำบางพระนะฮะ ชาวบ้านอ้างว่าเดือดร้อนก็เลยรวมพลคนไล่ล่าปลาชะโดกันเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
โดยที่ชาวบ้านประมงชาวประมงริมอ่างเก็บน้ำบางพระที่ศรีราชานำโดยสมควรบุญรอด บอกนะว่าสัตว์น้ำในอ่างเก็บน้ำบางพระปัจจุบันลดน้อยลงเพราะเชื่อว่ามีปลาชะโดที่เพิ่มเติมปริมาณขึ้นเยอะ
มันก็เลยทำให้ปลาอื่นๆอย่างปลานิลปลาชะโอนปลาตะเพียนรวมไปถึงกุ้งแม่น้ำเป็นอาหารของปลาชะโดมันแทบจะสูญพันธุ์ไปเลยนะคะคือนิสัยของปลาชะโดเนี่ยเป็นปลาที่ค่อนข้างจะดุร้ายกินปลาที่อยู่ในน้ำทุกชนิดไม่ว่าเล็กไม่ว่าใหญ่แล้วปลาชะโดยังเป็นปลาที่ขยายพันธุ์และอัตราการรอดชีวิตเนี่ยสูงมากเพราะฉะนั้นก็เลยเพิ่มปริมาณอย่างรวดเร็วค่ะคุณสมควรบอกว่าที่ผ่านมาสัตว์น้ำในอ่างเก็บน้ำเนี่ยมีจำนวนมากชาวบ้านก็ยึดอาชีพทำประมงได้เลยมีรายได้เลี้ยงครอบครัวนะคะปัจจุบันเนี่ยจากสองร้อยลำเหลือได้แค่สามสิบลำเท่านั้นเองหมายถึงเรือที่ไปจับสัตว์น้ำอ่ะเนื่องจากปลาชะโดมันเยอะแล้วก็กินสัตว์ที่อยู่ข้างในน้ำนะคะ
อย่างนั้นเหรอ หลายจุดแล้วเนี่ยสงสัยจะเป็นวิกฤตเหมือนกันแต่เจ้าหน้าที่บางท่านก็บอกมันไม่ถึงขนาดนั้น
จะดูลายจะดูลาย
อืม
ชะโดจะมีลายครับ
เพราะนี่ชะโดใช่ไหม
นี่นี่นี่ ค่ะ
แล้งดูเป็นตัวแทนสักจังหวัดหนึ่งไหมที่ขอนแก่นไหม
ที่ขอนแก่นนะคะมีปลาบึกยักษ์ค่ะคุณผู้ชมคราวนี้เนี่ยน้ำหนักตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมนะคะไปจับกันได้ที่ลำน้ำพองค่ะคนที่จับได้คือคุณบุญเรืองเศรษฐกิจอายุห้าสิบแปดปีไปวางข่ายดักปลาที่ลำน้ำพองปรากฏว่าคุณบุญเรืองก็นั่งอยู่ในเรือด้วยสักประมาณสามสิบนาทีตาข่ายกระเพื่อมอย่างแรงมองไปดูโอ้โหปลาตัวเบ้อเริ่มเลยเอาขึ้นมาเป็นปลาบึกค่ะชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมความยาวสองร้อยยี่สิบห้าเซนส่วนที่อ้วนที่สุดวัดรอบตัวนี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ กำนันที่ตำบลท่ากระเสริมที่อำเภอน้ำพองเนี่ยบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่ตำบลท่ากระเสริมจับปลาได้ตัวใหญ่ขนาดนี้
อืม
ที่ผ่านมาลำน้ำพองไม่เคยมีใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
อืม
อย่างมากก็ไม่เกินแปดสิบกิโลกรัมนะคะ
โอ้โห
นี่ตัวเบ้อเริ่มเลยหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัม
ร้อยยี่สิบห้าโลเหรอ แล้วปลาบึกธรรมชาติด้วยนะถ้าอยู่ในน้ำพองเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห
ตัวเบ้อเริ่มเลย
น้องๆดูข่าวนี้ครับ ช่วงนี้เด็กๆไปเล่นประทัดกันเยอะนะฮะล่าสุดโรงพยาบาลมหาสารคามผู้อำนวยการคุณหมอสุนทรยนตระกูลเปิดเผยนะครับว่า สามสิบเอ็ดตุลาที่ผ่านมาได้รับผู้ป่วยที่บาดเจ็บจากประทัดแตกใส่มือเป็นเด็กแค่เจ็ดขวบ มาจากพยัคฆภูมิพิสัย นิ้วชี้ด้านขวาขาดไปหนึ่งข้อ นะฮะ น้องคนนี้เนี่ยบอกกับหมอว่าเล่นประทัดกับเพื่อนสี่คนในหมู่บ้านซื้อประทัดที่ชื่อว่าไข่เต่ามาเล่นราคาลูกละสองบาท เพื่อนเป็นคนจุดและตัวเองเป็นคนถือพอเพื่อนจุดแล้วตัวเองโยนทิ้งไม่ทัน ประทัดแตกใส่มือบาดเจ็บ วิ่งร้องไห้ไปหาตากว่าจะโรงพยาบาลพยัคฆภูมิพิสัยแล้วก็ส่งต่อเพราะพยัคฆภูมิพิสัยไม่มีแพทย์เฉพาะทางเนี่ยนะ ต้องส่งต่อโรงพยาบาลประจำจังหวัดก็คือมหาสารคามเกือบร้อยกิโล หมอผู้อำนวยการบอกนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นตุลาเป็นต้นมาเนี่ยมาโรงพยาบาลเป็นเด็กอายุ หกถึงสิบห้า ปีแล้ว สิบเจ็ด คน เล่นประทัดกันตั้งแต่ไข่เต่าลูกปิงปองลูกระเบิดและกระจับ นะฮะ ส่วนใหญ่ก็อย่างที่ว่านะฮะ หกถึงสิบห้า ขวบเป็นแผลไฟไหม้ที่นิ้วบาดเจ็บทางร่างกายหลายรายนิ้วขาด และบางคนสะเก็ดประทัดเข้าตาทำให้ตาบอด กรุณาดูแลบุตรหลานนะฮะอย่าให้ไปเล่นประทัดพวกนี้เป็นเรื่องปกติของชีวิตประจำวันเป็นอันขาด
ค่ะ
นี่โอ้ดูน้องนะฮะชูมือนิ้วขาดไปข้อหนึ่งนิ้วชี้
อืม
นะฮะ ปิดท้ายช่วงนี้นะครับ ไปดูภาพที่กำแพงเพชร คุณตาซึ่งนักข่าวของเราแจ้งเข้ามาผมยังไม่เห็นนะฮะ บอกว่าป่วยเป็นโรคจนกระทั่งหน้าตาเปลี่ยนไปกลายเป็นหน้าเหมือนยักษ์ ท่านผู้ชมดูนะฮะ
นี่ คุณตากุ๋ยแก้วเชิงค้าอายุหกสิบห้าปีค่ะ
หน้าเหมือนยักษ์
ใบหน้าคุณตานี่จะผิดปกติไปเพราะว่ามีการติดเชื้ออย่างรุนแรงจากสารเคมีที่ใช้ในการฆ่าหญ้าเนี่ยค่ะแล้วก็สภาพปัจจุบันคืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคุณตากุ๋ยบอกว่าเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยไปงมหอยตามคลองปรากฏหน้ามืดล้มลงไปแล้วหัวไปกระแทกหิน
อืม
ก็จมอยู่ในน้ำสักพักหนึ่งแล้วหัวก็แตกต่อมามันก็บวมทีนี้ความที่ยากจนไงคะไม่ได้ไปหาหมอเอายาหม่องทา
อุ้ย อุ้ย อืม
ผ่านไปสักสัปดาห์อาการไม่ดีขึ้นปรากฏหัวบวมแล้วต่อมาเหมือนมันมีมีหนอง
โอ
อยู่ที่แผ้ล คุณตาก็ไม่มีเงินจะไปหาหมอเลยเอาเข็มเนี่ยบ่งหนองออกเอง
อืม
วันรุ่งขึ้นก็ปวดหัวอย่างหนักแล้วใบหน้ามันก็ค่อยๆบวมค่อยๆอักเสบกินยาก็ไม่หายผ่านไปสองวันมันเริ่มบวมเริ่มเน่าแล้วมันก็ลุกลามไปตามคอไปตามลำตัวไปตามแขนเหมือนถูกไฟไหม้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย
ตาก็มองไม่เห็นนะคะคือไปรับการรักษาตัวที่ขอนแก่นในที่สุดเพราะว่าทนไม่ไหวมันเจ็บปวดมากแพทย์ผ่าตัดสมองปรากฏมีอาการติดเชื้ออย่างรุนแรงคุณหมอบอกว่าติดเชื้อจากสารเคมีที่ใช้ในการฆ่าหญ้าผ่าตัดเสร็จกลับมาที่บ้านปรากฏร่างกายกับใบหน้าก็เปลี่ยนไป
อืม อืม
เวลานอนนี่หลับตาไม่ได้เลยนะคะคือมันปิดไม่สนิทนะแล้วตาข้างขวาก็บอดไปเลยส่วนตาซ้ายเนี่ยเห็นพอจะเป็นเงารางๆอยู่บ้างค่ะกินอาหารก็ยากลำบากเคี้ยวไม่ได้เพราะว่าหนังริมฝีปากด้านบนทั้งสองข้างเนี่ยมันแหว่งไป
เพราะฉะนั้นเวลาเคี้ยวเนี่ย
ข้าวมันก็ร่วงออกมากองอยู่ที่พื้นนะคะ แล้วเวลาจะกลืนอาหารลงไปในคอก็ต้องนอนกลืน
ต้องใช้วิธีนอนกลืนเอานะฮะ
นอนแล้วก็กลืน
ทุกวันนี้ต้องอาศัยนมกล่องใช้หลอดดูดกิน ขาทั้งสองข้างก็มีบาดแผลจากการตัดเนื้อบริเวณหน้าขาไปป่าที่ใบหน้าแทนเนื้อที่เน่าเสีย แล้วแพทย์จำเป็นต้องตัดทิ้งไปเพราะว่าลุกลามอันเนื่องมาจากการแพ้สารเคมี
ใช่ ค่ะ
นะ ทุกวันนี้สภาพที่เห็นเนี่ยนะครับคุณตาต้องอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานแค่เดินเข้าออกชายคาบ้านก็เหนื่อยแล้วเนี่ยนะฮะ โดยที่อย่างที่บอกนะครับว่า บ้านที่นักข่าวเราไปเห็นอยู่ที่เขาชุมแสงหมู่ที่สิบห้าตำบลโพทองอำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชร อยู่กันสองตายายคุณตากุ๋ยแก้วเชิงค้าอายุหกสิบห้า และก็ภรรยานะฮะซึ่งยังอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุข
คุณยายทองเกี่ยดำฉิมค่ะ
นะครับ โดยที่สภาพของบ้านเนี่ยก็เป็นลักษณะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ
เป็นเพิง
แล้วก็ไม่ได้มีวัสดุเฟอร์นิเจอร์อะไรแต่ประการใด ทุกวันนี้ก็คงทำงานไม่ได้แน่ๆ คุณทองเกียดำฉิมภรรยาอายุหกสิบสี่ความจริงมีบุตรด้วยกันสามคน แต่ลูกๆเนี่ยแยกย้ายกันไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด นานๆจะส่งเงินมาให้บ้างแต่ไม่มากนัก จากจุดเริ่มต้นแค่เมื่อเดือนเมษาไปงมหอย
อืม
ลงคลองหน้ามืดกระแทกกับหิน จมน้ำหัวแตก ไม่ได้ไปหาหมอจากนั้นเอายาหม่องมาทาแล้วมันกลายเป็นอย่างนี้แล้วไม่ได้แต่เฉพาะใบหน้า มันไปเกือบจะทั้งตัวเลยเนี่ยน้องไบร์ทครับ
ใช่ค่ะอย่างที่บอกไป
ภรรยาก็คือคุณยายเนี่ยก็ป่วยนะฮะน้องไบร์ท
เป็นเบาหวานค่ะแล้วก็ต้องตัดนิ้วโป้งเท้าข้างซ้ายทิ้งไปค่ะไปนิ้วหนึ่งเหมือนกันนะคะแต่คุณยายก็บอกว่าไม่คิดจะทิ้งคุณตาไปไหนแม้ว่าคุณตาจะมีสภาพร่างกายที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็จะดูแลไปจนถึงสิ้นลมสุดท้าย
ตอนหลังๆไปหาหมอที่ขอนแก่นน้องสาวก็ไปรับตัวกลับมาจากขอนแก่นมาอยู่ที่กำแพงเพชรปลูกให้เป็นเพิงอาศัยอยู่ได้สักสองเดือน
ค่ะ
ทั้งคู่ไม่มีอาชีพอะไรนะฮะนานๆจะมีคนใจบุญเอาข้าวสารมาให้บ้างให้เงินบ้างร้อยสองร้อย ฟังเสียงนิดนึงฮะ
คิดได้ มันทรมานเหลือเกิน
ครับ
เราเห็นอะไรอะไรจะดีกว่า อยู่อย่างนี้ลำบากเขานะ
ไม่ต้องยากไม่ต้องลำบาก
แต่ต้องเลี้ยง เลี้ยงดู
ได้เรามาดูแล้วไม่ต้องกลัว
ชีวิต
อยู่
ครับ
เพื่อหักน้องเพื่อหักลูก
ครับ น้อยใจตัวเองไหมครับที่เรื่องเป็นสภาพอย่างนี้
เขา
น้ำตาร่วงนะ
ชีวิต
เสียใจน้อย
ผมเป็นคนไม่เคย อ่อนแอเรื่องไม่เคยนั่น
ผมเคยหากินเก่ง
เขาเห็นอย่างนี้ทำงานกิน เคยได้นั่นเลย
เคยทำงานได้แล้วก็ตอนนี้ทำงานไม่ได้
เขาในทำงานในด้านนี้เราเห็นเรานอนรอกินเขา เขาก็ลำบากและเดี๋ยวนี้ข้าวเชื่อก็แห้ง ลูกเต้าก็ยากจน แต่เราก็ไม่มีอะไรลูกนะ อย่างนี้แหละครับผม
ดูภาพไปนะฮะ ท่านผู้ชมครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตบอกหมายเลขบัญชีธนาคารของคุณตานะฮะแล้วก็คุณยาย บัญชีธนาคาร เพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสสาขาปางศิลาทอง ชื่อนายกุ๋ยแก้วเชิงค้าหรือนางทองเกียดำฉิมนะฮะ ก็หมายเลขบัญชีน้องไบรท์
ศูนย์สองศูนย์
ศูนย์สองศูนย์
ศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้า สามหกเจ็ด อีกครั้งนะคะ ศูนย์สองศูนย์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้า สามหกเจ็ด
เดี๋ยวนักข่าวยืนยันเลขที่ให้ถูกต้องครบถ้วนอีกครั้งหนึ่งนะฮะและเดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอ หกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ เรื่องเล่าเช้านี้หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับมีคำถามเป็นเสื้อแฟนข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ ดอท คอม นะฮะตอบทางโทรศัพท์ คำถามอยู่หน้าจอนะครับอยู่ที่จังหวัดไหนปัจจุบัน
ค่ะ
ไปรักษาตัวที่ขอนแก่นนะฮะแต่ปัจจุบันไม่ได้อยู่ที่ขอนแก่น
ใช่ ค่ะ
ถามว่าอยู่ที่จังหวัดไหนนะครับ เห็นแล้วก็
น่าสงสาร
ท่านผู้ชมครับนึกภาพของคุณสู่ขวัญ
อืม
นะฮะ
วิ่งแน่นอน
รักเจ็ดปีดีเจ็ดหนเนี่ย นี่ให้ท่านผู้ชมดูนิดหนึ่งนะฮะ
อ่า
เห็นไหม
เห็นนี่คะนำหน้าอยู่นี่วิ่ง
อ้าว ในโอกาสสุขันษา
ค่ะ
เชิญท่านผู้ชมนะครับสำนักงานศาลปกครองโดยสวัสดิการสำนักงานศาลปกครองจัดกิจกรรมศาลปกครองเดินวิ่ง เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษาสิบสองสิงหา จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์นี้นะครับสี่พฤศจิกายน ระหว่างตีห้าถึงแปดโมงเช้าที่ศาลปกครองถนนแจ้งวัฒนะ วัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติรวมถึง ส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคลากรของสำนักงานและประชาชนทั่วไปด้วยเนี่ยนะครับ รายได้จะได้นำขึ้นทูลเกล้าถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชพระราชอัธยาศัยด้วย มีเป้าหมายอยากให้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประมาณ สองพัน คนท่านประธานศาลปกครองสูงสุดจะเป็นประธานในการจัดกิจกรรมนี้ เพราะฉะนั้นเชิญได้เลยนะฮะ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับจุดเริ่มต้นและเส้นชัยณศาลปกครองถนนแจ้งวัฒนะ โดยที่ประเภทของกิจกรรมเนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่ วิ่งมินิมาราธอนสิบกิโล
อ่า
นะฮะ วิ่งมินิมาราธอนสิบกิโลภายในนี่อีกกิจกรรมหนึ่งแล้วก็มี
แล้วก็มีเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติสี่กิโลเมตรค่ะ
มีรางวัลด้วย นะครับมีรางวัลของแต่ละประเภทด้วยเนี่ยน้องไบรท์
ใช่
รวมถึง จะมีโอกาสที่จะไปค้นหาอะไรบางอย่างของตัวเอง
เออ
เหมือนกับพี่สู่ขวัญเคยบอกเอาไว้
ค่ะ
รับสมัครที่ไหนเนี่ยน้องไบร์ท
ไปสมัครกันได้ที่สำนักงานศาลปกครองอาคารศาลปกครองชั้นหนึ่งนะคะกลุ่มสวัสดิการสำนักบริหารกลางค่ะหรือว่าทางออนไลน์ก็ได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้นะคะ
เว็บไซต์สะดวกดีครับท่านผู้ชมฮะ
ดับเบิลยู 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 ดอท จ็อกแอนด์จอย ดอท คอม จ็อกแอนด์จอย ดอท คอม นะคะ
อันนี้เขาเป็นการควบคุมการแข่งขันก็เลยเปิดเว็บไซต์ให้สมัครกันได้ทางออนไลน์สะดวกดีฮะ
ค่ะ
เชิญได้เลยนะครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะ
ไปวิ่งกันแข็งแรงด้วย
อ้าวแล้วก็มาว่ากัน เรื่องใหญ่ครับทุกผู้ชมครับเรื่องใหญ่